สุดมันนะครับวอลเลย์บอลสาวไทยทุบชนะ Colombia 4 นัดรวดนะครับส่งท้ายคัดโอลิมปิก 2024 และคอมเมนต์ Colombia และต่างชาติ มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ซึ่งสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็ชนะไปด้วย 3-1 เซต 25-19 20-25 25-23 และ 28-26 นะครับ ซึ่งมาเซตแรกนะครับ ตัวตีหลักๆ 3 คนของ Colombia คือไดอาน่า อแมนดา และอาน่าคาริน่านะครับ ซึ่ง 3 คนนี้นะครับตบทีมอื่นๆเนี่ยหัวทิ่มไปตามๆกันนะครับ แต่พอมาเจอกับทีมสาวไทยนะครับ การรับก็ไม่ดีนะครับ ตบก็ไม่ดีนะ บล็อกก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยสาวไทยก็ยังเล่นอยู่แค่ประมาณ 60-70%เท่านั้นนะครับ ต้นเซตมาใน Colombia ใช้บอลโครงสร้างเป็นหลักนะครับ จ่ายโค้งไปตีหัวเสานะครับ แต่วันนี้เนี่ยคงจำเป็นเพราะว่าบอลเสิร์ฟของไทยยังทำได้ดีนะครับ เลยเสิร์ฟส่งไปท้ายคอร์ตสลับกับเสิร์ฟแหย่ลงด้านในนะครับ บอลสูตรของไทยยังใช้ไม่ได้มากนักนะครับ แต่ก็ทำแต้มได้สบายนะครับ ชนะไป 25-19 ในเซตนี้นะครับ มาเซต2ครับ Colombia ตีเสมอ 1-1 นะครับ เซต2 Colombia แก้เกมมาดีนะครับ เริ่มตั้งแต่ลูกเสิร์ฟตีมีหนักสลับเบา ยิงท้ายคอร์ตสลับกับเจาะระหว่างผู้เล่นนะครับวันแรกของดอเลยไม่ค่อยดีนักครับ เพราะว่าต้องระวังลูกเสิร์ฟหลายแบบเกมรับ Colombia ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ บล็อกดีขึ้นในเซตนี้ถึงจะไม่จมนะครับ แต่ว่าแนวหลังไล่บอลกลับมาเล่นได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า Colombia เนี่ยรับได้เหนียวแน่นนะครับในเซตนี้สาวไทยแก้ปัญหาลูกเสิร์ฟได้ไม่ดีนักนะครับภาระนะครับจึงส่งไปที่บอลเร็วที่ทำงานได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ตีได้น้อยลงเลยแพ้ไปแบบโมเมนตัมไปทาง Colombia นะครับในเซตนี้ มาเซต3นะครับไทยออกนำ Colombia 2-1 เซตนะครับ เซตนี้ในทีมชาติไทยชนะแบบใจหายใจคว่ำนะครับ Colombia แก้เกมมาดีมากๆ ไม่เพียงแค่ลูกเสิร์ฟที่สร้างปัญหานะครับลูกตบในเกมรุกก็มีความซับซ้อนมากขึ้น มีบอลสั้นนะครับทำได้สวยๆหลายครั้ง บอลหัวเสาที่ตีเอาตายเนี่ยแบบเซตแรกก็เปลี่ยนไป มีการตีเบาๆให้แฉลบบล็อกบ้างครับแล้วก็มีหยอดหลังบล็อกนะครับถ้าได้โอกาสเนี่ยถึงจะตบแบบฝั่งๆนะครับ ทางฝั่งไทยเนี่ยก็มีการแก้เกมเหมือนกันนะครับ โดยการให้ตีจากด้านในออกไปด้านนอกครับ ไม่ใช่ตีจากด้านนอกเข้าด้านในนะเพราะว่า Colombia เนี่ยตั้งโซนแน่น แต่สาวไทยก็ยังทำได้ไม่ดีมากนักครับและยังเกิดเหตุการณ์ที่หลุดหน้าที่กันให้เห็นนะครับ คือไม่รู้ว่าใครควรเล่นหรือว่าควรปล่อยนะครับ แต่ก็นับว่าโชคดีที่ Colombia ไม่ใช่ทีมที่เคี่ยวนักนะครับ ช่วงปลายเซตเนี่ยเราก็เลยเข้าเส้นชัย 25 แต้มไปก่อนแบบถอนหายใจเลยนะครับในเซตนี้ มาเซต4นะครับ เกมยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ แต่สาวไทยคุมเกมบุกไว้อย่างเฉียบขาด นำ 12-10 จากนั้นรูปเกมก็ออกมาสูสีนะครับตลอดทั้งเกมเลย แต่ Colombia เนี่ยใช้เกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็เข้าทำได้ดีกว่านำ 25-19 ในช่วงปลายเซต Colombia เสิร์ฟเสียเองครับทำให้สาวไทยขึ้นนำ 24-23 แต่แล้วนะครับ Colombia ไม่ยอมให้สาวไทยปิดแมตช์ไปง่ายๆนะครับมาตามตีเสมอได้ 24-24 แต่สุดท้ายครับเป็นทีมสาวไทยที่อาศัยความนิ่งนะครับได้วิภาวีสีทองครับทำแต้มปิดแมตช์นะครับเอาชนะไปได้ที่สกอร์ 28-26 นะครับทำให้เอาชนะไปได้ 3-1 เซตนะครับเก็บเพิ่มเป็น 11 คะแนนนะครับจบในอันดับที่ 5 ของตารางในกลุ่ม 4 นะครับ เรามาลองฟังคอมเมนต์ชาว Colombia และชาติอื่นๆกันดูบ้างครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อเกมนี้นะครับ มาที่ฝั่ง Colombia ก่อนเลยนะครับ ซึ่งท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่า Colombia สามารถชนะไทยได้แต่บางครั้งเนี่ยพวกเธอเล่นพลาดกันเองไปหน่อย โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าแม้ว่าจะเป็นแมตช์ที่ยากลำบาก แต่พวกเขาก็ทำได้ดีมากไทยอันดับโลกสูงกว่าเรา ไม่ต้องแปลกใจไปทุกคนมันเป็นเกมที่ดี และน่าจะช่วยให้พวกเขาเติบโตได้ดีมากขึ้น ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่ากรุณานำนักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญมาด้วยสาวๆพวกเขาต้องมีสมาธิมากกว่านี้ ต้องเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นทีมระดับโลก ต่อไปครับ ดูเหมือนว่าสภาพร่างกายจะทนไม่ไหวหลังจากผ่านแมตช์เข้มข้นมาหลายนัด ซึ่งท่านออกมาครับมากล่าวว่าถ้าได้ดูภาพรวมของเกมเนี่ยรายละเอียดของเกม ถือเป็นเกมที่คู่คี่สูสีสู้ได้ดีแล้วกับทีมอันดับที่ 13 ของโลก ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่ายังอีกยาวไกลที่จะก้าวไปในโอลิมปิก ดูเหมือนเป็นการท่องเที่ยวมากกว่านะ ต่อไปครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ได้เห็นสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามพวกเธอทำเต็มที่แล้ว ต่อไปครับ อาน่าคารีน่าเธอพลาดบ่อยไปไหม ซึ่งท่านออกมาแล้วมากล่าวว่าเสิร์ฟพลาดบ่อย บางครั้งมันเป็นเกมที่ต่อเนื่องแต่มาเสิร์ฟเสียมันเลยเสียรูปเกมไปเลย ซึ่งชาว Colombia ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า คู่นี้ลุ้นมันมาก พวกเธอทำได้ดี และพวกเธอต้องทบทวนสิ่งที่ทำลงในสนาม แจกแต้มไปหลายลูกตบไม่เฉียบคมเท่าที่ควรจะเป็น คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอบคุณคุณเก่งที่สุดมีความมุ่งมั่น ฉันจะคอยดูเส้นทางและการเติบโตของคุณ และภูมิใจตัวพวกคุณมาก น่าเสียดายที่โชคไม่เข้าข้างนักกีฬาของเรา ผมรักพวกคุณอย่าผิดหวังนะ พวกคุณต้องกลับไปแก้แค้นในโอกาสหน้าให้ได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ผลออกมาเป็น 3-1 เซตเกินที่คาดไว้แล้ว ต่อไปครับ ฉันหวังว่าพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากผู้เล่นเยาวชนที่พวกเขาพามาเพื่อรับประสบการณ์ให้มาก ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าทีม Colombia เป็นเพียงทีมไม้ประดับในครั้งนี้ ต่อไปครับ เอาล่ะ เซต2เซต3พวกเธอทำได้ดี แต่แล้วมาเสียสมาธิจนทำให้ไทยชนะไป ต่อไปครับ แม้ว่าเราจะแพ้มันเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ต่อไปครับ เป็นเกมที่ยากมาก และเป็นเกมที่ดีถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่พวกเขาก็ทำภารกิจนี้ด้วยคะแนนที่ไล่เลี่ยกันกำลังใจมากมาย และด้วยก้าวที่แน่วแน่ การตัดสินใจและความเข้มแข็งของพวกคุณ การสนับสนุนทั้งหมดของเราเนี่ยในวันนี้และตลอดไป Colombia คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันพูดอยู่เสมอว่าพวกเขาขาดการสวนกลับเมื่อถูกรุกอย่างหนัก แต่เพราะว่าทีมเรามีความสูงกว่าไทย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราแพ้เล็กกว่านี้แน่ คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมระดับสูง ไทยก็ชนะโปแลนด์มา และบล็อกของเราเนี่ยก็เล่นได้ไม่แย่เลยนะ แต่เพราะว่าไทยเนี่ยเป็นทีมที่ดีกว่าเราเท่านั้นเอง ไม่มีเหตุผลใดๆเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ หลายคนบอกว่าพวกเขาเล่นสูสีกับไทย แต่ส่วนตัวฉันคิดว่าเราไม่มีตัวเซตที่ฉลาดและรวดเร็ว โค้ชเนี่ยเปลี่ยนตัวช้า ทีมยังไม่มีการพัฒนาเพียงพอ คอมเมนต์ต่อไปครับ เราต้องการลีกอาชีพที่ดีใน Colombia เพื่อก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาว Colombia นะครับและเรามาลองฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติชาติอื่นๆกันดูบ้างครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ ขอแสดงความยินดีกับสาวๆนักสู้ของฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับทีมชาติไทยชนะอย่างต่อเนื่องอยากดูพวกเธอเล่นในกีฬาโอลิมปิกพลังงานและศักยภาพของพวกเธอนั้นสูงมาก ซึ่งท่านออกมาครับมากล่าวว่าว้าวขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยจากฟิลิปปินส์ต่อไปครับฉันมาจากฟิลิปปินส์และฉันรู้สึกภูมิใจจริงๆที่ทีมชาติไทยเนี่ยไปได้ไกลขนาดนี้ ต่อไปครับคุณฝึกซ้อมมาหนักแล้วในตอนนี้เป็นเวลาของคุณแล้ว ต่อไปครับประเทศไทย มีผู้เล่นที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้มีทักษะและทีมที่ดูอายุน้อยแต่ความสูงของพวกเขาคือข้อเสียที่สำคัญ ต่อไปครับทีมชาติไทยคุมได้ทุกเกมมันเป็นเกมที่น่าประหลาดใจ Colombia เป็นทีมที่แกร่งเช่นกันในเกมนี้ ต่อไปครับประเทศไทยพัฒนาเร็วมากหวังว่าคุณจะพัฒนาแบบนี้ต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไปครับหลงใหลในความสุขและความทุ่มเทของสาวๆไทยแลนด์ ซึ่งท่านออกมาครับมากล่าวว่ายินดีด้วยประเทศไทยความสำเร็จของทีมของคุณด้วยรักจากอินโดนีเซีย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าฉันมาจากเวียดนามแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยแกร่งมาก ต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยฉันชื่นชมพวกคุณพวกเธอมีทักษะที่ดี โดยที่ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไทยแลนด์การเล่นของคุณยอดเยี่ยมมากสิ่งนี้เรียกว่าการทำงานเป็นทีม คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมที่ยอดเยี่ยมของไทยมีความสุขมากกับวิธีการเล่นผมพูดเสมอว่าวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจะชนะได้ก็ต่อเมื่อมีสภาพจิตใจที่ดี และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวต่างชาติท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า มองโดยภาพรวมคู่นี้เนี่ยสูสีทีม Colombia แกร่งมากแต่อย่างไรก็ตามการทำงานเป็นทีมของทีมชาติไทยก็น่าชื่นชมพวกเธอชนะต่อเนื่องทำได้ดีครับนี่เป็นรายละเอียดของเกมแล้วก็คอมเมนต์ชาว Colombia ชาวต่างชาตินะครับที่ผมนำมา ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อเกมนี้ครับสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ